เห็นกงจากเหมือนเป็นดอกบัว เห็น ความชั่วเป็นความสวยงาม ใครเคยได้ยินเพลงละครเพลงนี้นะครับ บอกเลยว่าคุณต้องรู้จักกับละครที่ชื่อว่าสุสานคนเป็น บอกเลยว่าเป็นละครที่สยามดูคุณแม่แล้วแบบหลอนมากๆทุกคน เรียกว่าเป็นละครหลอนระดับต้นๆเลยดีกว่านะฮะถ้าพูดถึงสุสานคนเป็นแล้วก็ต้องเป็นเวอร์ชั่นของพี่แก้วพิรดี เฮ้ยมันหลอนมากๆทุกคน คือพี่แก้วไปนอนในโรงแก้ว แล้วมาเป็นฉากเลยที่แบบคือนอนเสร็จว่าต้องวิ่งขึ้นบ้านกับแม่ และคราวนี้ครับ ปีนี้เราจะมีภาพยนตร์ที่ชื่อว่าสุสานคนเป็นนำแสดงโดยพี่นุ่นวรนุชโอ้โหทุกคน นุ่นวรนุชภิรมย์ภักดีนานๆจะเล่นหนังที และคราวนี้ครับผมความเป็นบทพล็อตเรื่องของสุสานคนเป็นจะเป็นยังไง และตัวร้ายอย่างก้อยอรัชพรมาเป็นตัวร้ายอีก เฮ้ย มันต้องหลอนสุดๆแน่เลยทุกคน เพราะว่าถ้าพูดถึงเมื่อตอนนั้นเนอะต้องบอกเลยว่าหลังจากดูสุสานคนเป็นในแต่ละตอนพอดูเสร็จต้องรีบวิ่งขึ้นบ้านเพราะมันหลอนจริงๆ ฉากเอยเสียงเอยและที่สำคัญครับเพราะเรื่องนี้สอนคุณธรรมเยอะมากๆด้วยนะครับ บอกเลยว่าเดือนนี้คอยติดตามนะครับ เมษายนเข้าเดือนเมษาแล้ว สุสานคนเป็นจะเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่อยากให้ทุกคนไปดูได้เลยครับ เพราะว่าสนุกแน่นอนหลอนแน่นอนคอยติดตามนะครับ สยามจะตามอัปเดตเลยครับ และแน่นอนเดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างสุสานคนเป็นพร้อมกันในเวอร์ชั่นพี่นุ่นวรนุชภิรมย์ภักดีครับ